ยางเปียกนะครับ หลิ่วตันครับ พลาดได้จั่งใด นกต่อก็บ่ขันนะครับมื้อนี้ อากาศบ่ดีบ่ แหม หลิ่วตัน เหยียบเต็มสองตีนบ่ติดซื่อ เอ๊ะ มันเปียกนะครับ นี่ครับ บ่ติด ครับ บ่ติดนะครับ ติดเป็นบางหม่องครับ หม่องถืกฝนติดดีอยู่ครับ หลิ่วตันซ้ำ โอ้ย ขันเว้นย่านเขาระบบ เขาเข้าไปตกบาดเดียวครับ พลาดได้จั่งใด ว่าแม่นสิบ่เหลือแล้วครับเมื่อกี้นี้ เหยียบคักกะด้อ ตาย ตาย ต่อที่เขาตบเมื่อกี้นี้ครับ ตกนะครับ น่าจะเตะนกเปียกนำ ตกแย่ๆ ยางมันเหนียวอยู่ ตายเลยครับ แบบนี้ ยางเหนียวความดีนะครับ ฝนตกครับ ตีนนกเปียกนะครับ เซ็งเลย เซ็งเลยแบบนี้ จักสิมาเห็นมันอีกยามใดเด้อครับบัดนี้ หลิ่วตันตัวนี้ แห้ว แห้ว นกบ่ได้ขันครับ มาหัดมา ครับ แห้วนะครับ ฝนตกครับ ฝนตกแยะๆ นะครับ เหยียบบ่ติดนะครับ โอ้ย หลิ่วตันนะครับ เสียงน้อยกัดดีขนาดเลย ขันโยน แหม นกต่อบ่ขันครับ สงสัยมันฝนตกมันบ่ขัน ถืกตบไปดอกหนึ่ง โพนหนีเขา โอ้ย บ่แม่นย้านแล้วบ่ครับนี่ กำลังจะกลับนะครับ โอ้ เจ็บใจขนาดครับ เหยียบเต็มๆ สองตีนเลยบ่ติดแม่ โอ้ ตอนแรกผมก็สิบ่ใส่ดอกครับ บ่ฮู้ว่ามันมีหลิ่วตันนะครับ ถ้าแม่นก็หาหม่องใส่ดินนะครับ อยากลองยางครับ ลองยางว่าฝนตกมันจะติดบ่ สุดท้ายแล้วบ่ติดนะครับ จะกลับนะครับ กุญแจรถก็เสียบไว้ให้เขาอย่างดีครับ ลืมเอาไป เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ กับขุนนางครับ